อ่ะซูมมา มือไปไม่ถึง นี่นะ
นี่คือครั้งแรกที่กินเหรอ
โอ้โหพี่ต้น Hello Hello ทุกวันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ วันนี้เราจะไป นราธิวาสกัน บรรยากาศอึมครึมนิดหน่อย อ่า แขกรับเชิญ วันนี้แขกรับเชิญ แขกรับเชิญของเราติดตุ๊กตา น้องเต้าจิ้วและเพื่อนทั้งสาม เดี๋ยวโชว์เพื่อนให้เขาดูก่อน เอ๊เพื่อนตาหลุดแล้วหนึ่ง อืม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 เมื่อกี้หนูอะลงไปแล้วก็บอกถามเขา ว่าขายยังไงคือกล่องนึงอะยี่สิบบาทเดี๋ยวให้ดูนะ ยี่สิบก็คือสามชิ้น หนึ่งกล่องสามชิ้นเนี่ยยี่สิบบาทเราก็เลยซื้อเข้ามาสองชิ้นแม่ค้าบอกว่า เดี๋ยวแม่ค้าให้ชิม
จะให้ให้กินให้ให้ชิมเอาไหมคะ
คะ เคยกินแล้วก็อร่อยครั้งหนึ่ง
แล้วจะให้จะให้
เอาให้ชิมเออได้ค่ะ นี่แม่ค้าแถมมาอีกหนึ่งชิ้น แล้วก็ใจดีบอกว่าอยากอยากดูไหมก็ให้ไปดูเป็นวัตถุดิบในหม้อในหม้อไม่แน่ใจว่าเขาผสมอะไรบ้างเนี่ยมีไข่แน่นอน แล้วก็จะมีแม่พิมพ์อยู่ตรงกลางเขาก็จะเอาส่วนผสมของเขาที่เป็นน้ำอ่ะหยอดลงไปในแม่พิมพ์แล้วก็เอาใส่เข้าไปในเตา เป็นเตาถ่านที่มีถ่านอังข้างบนกับข้างล่าง เมื่อกี้แล้วก็ตอนเนี้ยจะชิม นี่ อืม อร่อยอ่ะ ขนมอ่ะก็ จะต้องแบบว่ากินขนมแบบนี้นะจะได้มันจะได้ไม่หายไปเนาะ ขนมโบราณ นี่เราซื้อที่ บางปูมีป้ายเลยอยู่ด้านซ้ายมือเราขับมาจากปัตตานี ยังเห็นว่าอาก็บางปูแม่ค้าใจดีมาก อร่อยด้วย ทีนี้ยังไม่ถึงนราธิวาสบอกเขาว่ากินน้อยๆนะ แต่ตัวเองยัดเข้าไปแล้ว เท่าไหร่เนี่ย ไม่แน่ใจว่าผสมอะไรบ้าง มีไข่ อร่อย อ่ะซูมมา มือไปไม่ถึง เห็นนะ อันนี้จะเป็นปลากุเลาเค็มทอดเขาทอดแล้วเขาก็มาใส่แบบใส่หอมซอยใส่พริกบีบมะนาวคล้ายๆกับยำแล้วก็อันที่สองที่สั่งมาก็คือเส้นหมี่แกงไตปลาแต่สั่งชุดเล็กเพราะว่ากลัวกินไม่หมด ก็จะเป็นนี่เนื้อปลา แล้วก็มีไข่ต้มให้สองฟอง แล้วก็เดี๋ยวเรารอไก่เบตง ก็เอาเส้นนี้มาเนี่ย อืม ได้ข้อสรุปของไอ้นั่นยังอะ
อะไร
ของ ของบาสเธอ เพิ่ม หน่อไม้ทะเล เจียน อืม น้ำอร่อย
ถ้าเทียบกับที่ร้านนู้นนะ
น้ำอร่อยน้ำเนี่ยอร่อยกว่า
อร่อยกว่า
น้ำนะไม่พูดถึงไก่นะ นี่คือร้านดั้งเดิม ของเขา ร้านอาหารจีนดั้งเดิมนะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมองว่าร้านแนวเนี้ย ไม่ค่อยมีละ
อืม
น้อยมากๆละ
มีหมูไหม
ไตปลาคนละแบบ ชิมดู ชอบไตปลา
ไตปลาที่นี่เขาซดน้ำได้เลยนะ
ไตปลาคนละแบบถูกไหม
ไม่เค็มเลย
ไม่เหมือนกัน
ไตปลาซดน้ำซุปได้เลยอ่ะ
ไอเนี้ยเป็นแกงไตปลาแบบถ้าให้พูดก็คือเหมือนแนวแบบ ชาววังอะ
ชาววัง
ไตปลา
ชาววังจืด
ไม่ รสชาติเขาจะออกไปทางไทยที่เครื่องเทศอะกลิ่นมะกรูดกลิ่นข่ากลิ่นทุกอย่างอะจะชัดแต่ถ้า
ๆคนในวังกินจืดครับ
แต่ถ้าเป็นของพัทลุงอะไม่ใช่ จำที่เราไปนครแล้วเขาบอกว่าทำจากส่วนอะไรของปลาได้ไหม
อืมอืม
นั่นแหละมันต่างกันตรงนั้นแหละ มันต่างกันยังไงอะคะ
อ๋อมี
ไอของอันเนี้ย
อ๋อแตกต่างกันค่ะ อันนี้ทำจากตัวปลาหมักแต่อันนี้ทำจากท้องปลา
เดี๋ยวนะ
ได้นะ อืม เฮ้ย
มันจะหนึบหนึบ
อืม
นี่คือครั้งแรกที่กินเหรอ
อืม เหมือนเนื้อไก่อะแบบเนื้อไก่เด้งๆไก่บวกกุ้ง อืม สายตาปิ๊งปังเลยนะ
แป๊บนึงนะ
เหมือนเลย เหมือนนิ้ว นิ้วอ้วนๆหนูๆนี่ เหมือนไหม
เรามองไปอีกอย่าง
คิดดีไม่ได้เลย นั่งดูนะ อืม ถ้าหลับตากินนะ เนื้อไก่เนื้อกุ้ง
อร่อย
อืม เป็นรสชาติแปลกใหม่สำหรับหนู
อ๋อ
ร้านนี้ใช่ไหม ก็ อันนี้ อันนี้ให้เต็มอยู่แล้วมันอร่อยด้วยตัวของมันเองอะ ด้วยตัวของปลาด้วยตัวของปลาเค็มเอง
อุ้ยขอโทษขอโทษ
แล้วก็อันเนี้ยส่วนอันเนี้ยอันดับหนึ่งเนาะ ส่วนอันเนี้ยแกง เขาเรียกว่าไตปลาไตปลา ของเขาอะจะไม่ใช่ไตไตปลาที่เป็นแบบรสชาติแบบเข้มข้นแบบนู้นนะแต่มันจะถึงเครื่องสมุนไพร ลองลองกิน อร่อย ส่วนไก่เบตงเนี่ย หนูชอบน้ำมันอะ แต่ตัวไก่อะ แห้งไปนิดนึงร่างไก่น่าจะฉ่ำๆกว่านี้ แล้วก็เมนูนี้ เขาเรียกอะไรแล้วนะหน่อไม้ ไม่ใช่หน่อไม้ทะเล เนี่ย ไม่เคยกินอ่ะครั้งแรก เมนูเท่าไหร่นะเมนูนี้
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
พอเราเห็นราคาร้อยห้าสิบบาทถูกมากที่เราบอกเลยลอนดอนหกร้อยเธอ
หกร้อยห้าสิบ
ฮะ ไม่ใช่ร้อยห้าสิบไม่ใช่ ไม่ใช่ร้อยห้าสิบบาทเหรอ
หกร้อยห้าสิบ พอเช็คบิลปุ๊บเป็นเท่าไหร่นะ
หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ แม่ดีไม่สั่งกลับบ้านตั้งสิบห่อ
ให้กี่คะแนน
นี่เหรอ
ร้านนี้
เต็มสิบเหรอ เก้า ประมาณเก้า
ตัดอะไรไปหนึ่ง
ตัดอะไรเป็นหนึ่ง
อ๋อ
ตัดไก่ ไก่มันแห้งไปอ่ะคนที่ชอบแนวแบบนี้ก็มีนะ แต่หนูชอบไก่ฉ่ำๆไก่เปียกๆ กินเมนูร้อยห้าสิบของเขาซะเพราะว่า ดูราคาผิด
ก็งงว่าเฮ้ย
ตลก
มันราคามันต่างกันเยอะไปไหมวะ
หนูก็นั่งฟังพี่นะ
เราก็แบบเห็นแบบเห็นอย่างเงี้ย
หนูก็นั่งฟังพี่นะ
ร้อยห้าสิบบาทเออสั่งไหม
ร้อยห้าสิบเองนะฮะ จิ้วมีเพื่อนแล้วนะ
อะไรอ่ะ อ๋อแมว
ได้หมดแล้ว หมด บรรยากาศดีมากจริงๆ ก็ซื้อของเสร็จก็มานั่งกินริมน้ำเนาะเดี๋ยวมีรูปอยู่ในในวิดีโอเดี๋ยวลองดู
แล้วเราซื้ออะไรไหมครับ
เราไม่ซื้ออะไรเลยเพราะว่า มันไม่มีอะไรอ่ะไม่ใช่มันมีอะไรแต่มันมันไม่ได้เป็นอะไรที่เราแบบ
อยาก
อยากจะกินใช่ใช่ อ่ะไปร้านต่อไป
โอเคเจอต่อไปร้าน
ร้านอังงออังอะไรนะอังมอ ไปเจอกันอีกร้านหนึ่งเดี๋ยวไปหาชื่อร้านที่ถูกต้องก่อนเพราะว่ากลัวว่าพูดผิด ชื่อเขาเป็นภาษาจีนโอเคค่ะ
โอเค
อ่ะ อันนี้คืออะไรรู้ไหม
จับฉ่าย
ไม่นี่ตรงนี้คืออะไร
หนังหมู
โอเคจ้ะ นี่คือแบบชิมจ้ะ อืม ชิมไม่เหนียวเลย หนูก็ชอบกินจับฉ่าย ข้าวสวยหนึ่งข้าวต้มหนึ่ง คือ the best ต้องกินน้ำจิ้มด้วยนะเพราะว่ารู้ไหมเขาเลยน้ำจิ้มมาให้เราแบบ แบบว่าแบบ เขาบอกว่าน้ำพริกน้ำส้มที่นี่อร่อย เขาบอกว่าต้องกินคู่กับพริกน้ำส้มนะ เธอเนี่ยเราอยากให้เธอชิมเราไม่เคยกินนะแต่เราเคยเห็นเขาแบบทำกินอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากกิน
ไม่เคยกินเลย
อืม อร่อยมากอ่ะ เธอเราสั่งมาห้าอย่าง อะไรหมดแล้วก็กลับบ้านแล้ว
อืม
เป็นไง เลือดดีมากเราจะบอกเลยว่าเลือดนี่แบบ
มาดูดิ
อืมใช่เลือดนุ่ม
ดีไหม
อืมเลือดอร่อย
หมูสับผัดไข่เค็มไม่ผัดปลาเค็มใช่ไหม
ครับ ขาหมูซุปเปอร์เพิ่งเคยกิน ปกติคือกินแต่ขาหมูเฉยๆขาหมูซุปเปอร์อร่อย
เอาอะไร ควันขึ้นเลย
น่าอร่อยเหรอ
อืม
หมดจะถ่ายหมดแล้ว
อืม อร่อยมากเลย
ตลอดแล้วอ่ะ
ร้านเมื่อกี้ใช่ไหมร้านอั้งม้อใช่ไหม ชื่อร้านชื่ออะไรพี่หนูขอแบบถูกๆเลย
ใช่ครับ จิ้นฮั้ววงเล็บอังหมอ
อั้งม้อใช่ไหม
เออ
โอเค ก็เมื่อกี้เราเพิ่งไปกินข้าวต้มที่ร้านอั้งม้อมาเราสั่งไปทั้งหมด ห้าเมนู
อ่ะ
มีหนึ่งก็คือหมูสับต้มบ๊วยสองซุปเปอร์ขาหมู สามก็คือหมูสับผัด ปลาเค็ม
ปลาเค็ม
แล้วก็ ตัวไส้กับเลือดพะโล้ แล้วก็สุดท้ายก็คือจับฉ่าย ก็เอาเมนูแรกเลยเมนูที่ชอบมากที่สุดก็คือหมูสับต้มบ๊วยเป็นเมนูที่ ไม่เคยกินอะแต่ว่าเห็นบ่อยมากแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองกินก็ไม่มีไม่ได้มีโอกาสได้กิน สักครั้งหนึ่งพอมาชิมปุ๊บโอ้ กินแล้วมันแบบพอแบบเราแบบซดน้ำอะคือมันว้าวเลยอะสดชื่น มีรสชาติของบ๊วย แทรกอยู่ในน้ำซุปเปรี้ยวๆอร่อยชอบมากที่หนึ่งเลย แล้วก็เมนูที่สองก็คือ ซุปเปอร์ขาหมูอันนี้ก็ว้าวนะแปลก แล้วก็เขาใช้ในส่วนของหมูที่เป็นตัวคากิกับมัน มีเนื้อผสมนิดๆหน่อยๆดีดีมากดีแบบหนึบหนึบ แบบเด้งเด้ง เด้งเด้งเลยส่วนเมนูต่อมาจะเป็นหมูสับผัด ปลาเค็ม ติดเค็มไปนิดนึงเนาะอาจจะอยู่ที่ปลาเค็มก็ได้ แต่ไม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 ่ได้แบบว่าเค็มจ๋าเค็มกินไม่ได้ก็คือคืออร่อยอร่อย แล้วก็เมนูที่สี่ไอเนี้ยชอบเลือดเลือดเขาเด้งเหมือนเป็นเยลลี่เลยอะปกติที่กินก็คือเลือดมันจะแข็งแข็งอะอันนี้คือเลือด กัดปุ๊บละลายในปากปั๊บ อยากกินอีกเลย แล้วก็อันสุดท้ายคือจับฉ่ายจับฉ่ายของเขาเนี่ยพิเศษตรงที่ว่าเขาอ่ะจะใส่หนังหมู เฉพาะหนังเลยใส่มาในจับฉ่ายด้วย เวลากินก็คือใช้ความรู้สึกแบบกึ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 บอะ ภาพรวมวันนี้ก็คือดีดีมากดีหมด ถ้าอยู่ปัตตานีก็คือ น่าจะกินบ่อยมากๆอ่ะแต่นี่มันอยู่ไกลมากเลย อยู่ถึงนราธิวาส แล้วร้านเปิดสี่โมงปิด สี่ทุ่ม
สามทุ่ม
สามทุ่มนะปิดสามทุ่ม ซึ่งถ้าเราจะกินก็หมายถึงว่าเราจะต้องมา ตอนเย็นที่จะมามามากินร้านนี้ได้ ถ้าเกิดเทียบความชอบ
กี่คะแนนกี่คะแนน
โอ้ยอันนี้เต็มนะ เต็มกับเมนูแรกแล้วอ่ะ แค่เมนูแรกอ่ะ เมนูแรกหนูก็ให้เต็มแล้วอ่ะ อาจจะแบบว่า แล้วแต่คนชอบนะเหมือนขาหมูอะหนูชอบติดมันไง มันก็เลยดีอ่ะ ถ้าคนชอบแบบเนื้อแดงก็อาจจะแบบว่าไม่โอเคก็ได้เนาะ เออแล้วก็เมนูเขาอ่ะหลากหลายเยอะมาก ซึ่งเรามากันแค่สองคน เราสั่งไปห้าอย่าง เกือบจะไม่หมดแล้ว แล้วก็อดกินข้าวเหนียวมะม่วงด้วย เพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวค่อยซื้อตอนกลับ คนขายบอกว่าหมดแล้วครับ ใจสลายเลย โอเค จบไหมโอเคครับ กดไงอ่ะ เรามีวิทยายุทธ ค่ะ เอาขาข้างไหนยื่นดิ